สวัสดีค่ะเชอ มื้อนี้ไปหาหน่อไม้มาค่ะ ได้ทั้งปลาได้ทั้งหน่อไม้เลยค่ะมื้อนี้ หน่อไม้ไปขุดหน่อไม้มา มวน หัวเดียวกินเบิดตำบลน่ะ เฮ็ดหยังกินน้อ แกงเท่านั้นแหล้วเนาะบ้านเฮา ปอกออกก่อน ปอกหน่อไม้ สิได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่ แกง ต้มจืดเท่านั้นแหล้วเนาะบ้านเฮา ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเอาไปกินเด้อค่ะ โอ้ มันหนัก มันหนักพี่น้องเอ้ย ขอวางก่อนเด้อ วางแล้วจั่งเฮ็ดเด้อ คันบ่อั่นฝานเนื้อมันออกมันสิหืน บ่คือหน่อไม้บ้านเฮาเด้ค่ะ อันหน่อไม้ประเทศญี่ปุ่นหน่อไม้ออกช่วงแรกเขาเจ้าไปก้นเอา มันยังบ่ทันได้พอเฮ็ดหน่อไม้ส้มดอก กำลังพอดีแซ่บ ฝานน้ำตามันออก คันบ่เอาออกมันเขาเจ้าว่ามันหืนว่าซั่น ซุมพ่อเฒ่าเขาเจ้าอยู่ก่อน เจ้าว่ามันหืน อวบๆค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเอาไปกินเด้อ บืด เอามือเจ้าของซะเนาะ คุณน่ะ อยากได้มาเอานะคะ มาบัดนี้นออันซีนเด้อบัดนี้เด้อนออันซีน
見えてない、見えてない。
นออันซีนค่ะใหญ่เป็นกันนาค่ะน้อย สิโซโลมันบัดนี้ อุ้ย ใหญ่คักอีหลี
下の方が見えてないんだよね、ゆいちゃん。
อืม
下の方が見えてない、袋で。ほら。
大丈夫で。
もしかしたらこっちにすればいいんじゃない？
ああ。
うん、そうしたら見える。この辺かな？
ขุดเด้อค่ะนี่มันอัน หน่อไม้อัน ประเทศญี่ปุ่นมันขึ้นมาซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะเฮาก็ขุดลงไปขุดลงไปก็สิฮอดอัน เงามันเนาะก็สิได้แต่ละหน่อพุ่นน่ะเบิ่งเอาโลด แซ่บอยู่ดอกแซ่บแซ่บก็หน่อไม้บ้านเฮา ผู้ลางคนก็ว่าบ่แซ่บแต่ว่าหนูหั่นว่า มันแซ่บกว่าหน่อไม้บ้านเฮาอยู่ค่ะมันหวานกรอบ โอ้ยหน่อนี่แกงสะใจเลยล่ะ แกงใส่ผักขาเนาะพี่น้อง แกงใส่ผักขาใส่น้ำยานางบ้านเฮาใส่เห็ดจักหน่อย อันว่าหน่อไม้นี่อัน ต้มกินกับแจ่วก็แซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บ โอ้
ちっちゃ。
だからこれだけ見える。
いや、違う。
だから頑張ってやってよ。
いや、わかるけど、違くてすげえ。
だからお母さん欲しいから小さいとこれ取ってこれくらいだよ。
うん、 <laughs> いいんじゃない？
แต่ว่าอัน คันเอาหน่อน้อยมันก็ปอกง่ายเนาะพี่น้องเนาะคือจังสิ คันเอาหน่อน้อยมันก็ปอกง่ายเนาะแต่ว่าคันเอาหน่อใหญ่มันก็ปอกลำบาก <laughs> แล้วแต่ผู้มักแต่หนูว่า หน่อใหญ่นี่ มันเนื้อมันหลายกว่าหนูว่า โอ้ขอโทษเด้อค่ะนั่งบ่เรียบร้อย <laughs> นั่งบ่เรียบร้อย พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะ พอมันอากาศมันเข้าหน้าร้อนแล้ว บ่แม่นว่า หาหน่อไม้อย่างเดียวเด้มื้อนี้ได้ปลาพร้อมเด้ไป ซิดเบ็ดก็ได้ปลาได้ ปลาใน ปลาตะเพียนพร้อมอยู่เด้ มีแต่คนไทยเฮานี่ล่ะหากินแต่ว่า ซุมญี่ปุ่นเขาเจ้าบ่หากินดอกค่ะ เขาเจ้าซื้อกินเอา บ้านเฮาเนาะไปไสก็บ่อดตายคันหาอยู่หากินเป็น งามบ่ค่ะ หัวเดียว หัวเดียวก็ อิ่มเบิดตำบลพุ่นน่ะ คันบ้านเฮามันบ่ได้มีได้จังซี่เนาะ ไปหาขุดเอา แต่ว่าคันไปทั่วทีปก็บ่ได้คันอันนี้คือสวนคนรู้จักจ้ะบ่ได้แม่นสวนเจ้าของดอกล่ะ สวนคนรู้จัก คนญี่ปุ่นนั่นค่ะเขาเจ้าบ่กินเขาเจ้าก็ เอาถิ้ม บ่ได้อันให้คนคือบ้านเฮาเด้บ้านเฮาบ่ได้บ่กินว่าไปซับเอาโลดเพิ่นว่า อยู่พี่เขาเจ้าอั่นอยู่ประเทศญี่ปุ่นเขาเจ้าบ่ได้ให้เด้ เจ้า บ่ให้คนเด้ คันบ่กินเขาเจ้าก็ถิ้ม แต่ว่าอันนี้สวนหมู่กัน เจ้าเอาให้ ไปขุดเอาโลดเขาเจ้าว่า เมนู ได้แล้วก็คิดเมนูบ่ออก เฮ็ดแล้วแล้วจั่งทำความสะอาดทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ โอ้
よう気をつけろよ。じゃあこっち見せんよ、そっちか。
1キロくらいこれ
なんか
นะ หน่อเดียวก็ประมาณ บ่แม่นวัง 3-4 กิโลบ่ให้มันหนักให้มันหูไป บ่แข็งเด้พี่น้องมันยังอันถึงสิเป็นเหงามันแต่ว่ามันอ่อนเด้ มันอ่อนพอต้มเข้าไปแล้วมันอ่อนเฮาบ่ได้ต้มโดนคือบ้านเฮาเด้ต้มลวกน้ำออกซื่อๆจ้ะต้มลวกน้ำออกซื่อๆต้มลวกน้ำออกซื่อๆอัน พอบ่ให้มันขิวมันเป็นอันนั้น มันพอมันถึกน้ำร้อนบัดนี้หอม ผู้ลางคนว่าเฮ็ดอันหน่ออันนี้เฮ็ดหน่อไม้ส้มแฮ่งคักเพิ่นว่า พุ่นน่ะหมาก็นั่งเฝ้า <laughs> ผู้ลางคนนั่น เขาเจ้าอั่น แล้วก็ไปหาหลายๆแล้วก็มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ถ้ากินค่ะเพราะว่าอยู่พี่ข้าวของอิหยังมันก็แพงเนาะมันบ่คือบ้านเฮาผักกำหนึ่งก็ ตกอันคันเป็นผักไทยตกกำหนึ่งก็70-80 บาทเนาะค่ะถ้าบ้านเฮาก็กำ5 บาท